กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยช่อง Makguner นะครับกับลุงมาร์คนะครับ วันนี้ก็มาในแนวรีวิวอ่าไม่ใช่รีวิวสิครับ เป็นการ <laughs> ทำคลิปบนที่นอนเลยนะครับ เป็นห้องนอนของส่วนตัวของผมเองนะครับ ก็ซึ่งวันนี้นะครับได้มีโอกาสไปพบกับพี่ชายท่านหนึ่งนะครับ ที่มีความชื่นชอบในอาวุธปืนเหมือนกันนะครับสำหรับพี่ชายก็ชอบเป็นตัวอาวุธปืนตัว CZp10c นะครับ ซึ่งตัวผมเองก็มี Glock สิบเก้า นะครับ เป็น Glock สิบเก้า Gen ห้า ก็เลยอยากไปลองแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับไปลองซ้อมยิงเป้าสนุกๆกันนะครับ วันนี้ก็ต้องขออภัยนะครับที่ขออภัยครับ ไม่ได้มีการแบบเอาขาตั้งกล้องไปตั้งเป็นอย่างเป็นทางการนะครับ เป็นการถ่ายภาพแบบวางวางกล้องไว้นะครับ แล้วซึ่งให้เห็นภาพบรรยากาศในการยิงปืนที่สนามนะครับ ซึ่งเป็นจำนวนกระสุนหนึ่งกล่องนะครับ ยิงคนละครึ่งกับพี่ชาย เพราะว่ากระสุนในทุกวันนี้ก็ราคาค่อนข้างสูงนะครับ แต่มีครั้งนี้นะครับได้ใช้ตัวกระสุนที่มีราคาค่อนข้างถูกนะครับ เป็นกระสุนของ เอ็น อาร์ ซี นะครับ เป็นเม็ดถั่วดำนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง
ครับ และนี่ก็เป็นตัวกระสุน เอ็น อาร์ ซี ที่จะใช้ซ้อมในวันนี้นะครับ
แต่ยิงไม่หมดอะให้เพื่อนไป
ครับผมเดี๋ยวมาเริ่มกันนะครับกับสนามภูไพลินนะครับ อันนี้ก็ไม่ถือว่าเป็นการเริ่มยิงตั้งแต่แรกนะครับ
อันนี้เรามาสลับปืนยิงกันใช่ไหม
ถ่ายไว้ระหว่าง
เราดู
ที่อยู่ในสนามนะครับ ว่ากับพี่ชายได้ซ้อมยิงกันยังไงบ้างนะครับ
ไปจับแม่งก็จับว่ะ
ก็ประมาณว่าแลกเปลี่ยนลองกันสลับปืนกันยิงดูนะครับ
อืม ซีแซดมันถนัดสุดแล้ว
จากความรู้สึกนะครับได้จับด้าม
อันนี้สั่งของอะไรมาวะ
ของลาซาด้า
ของซีแซด แล้วก็
ของไอ้เนี่ย
ตัวไกนะครับ
ของของไอ้นีโออ่ะ
มีความ smooth กว่า
อ่า
ดีนะ
ก๊อกค่อนข้างเยอะเลยนะครับ
สั่งมันมาติดเด็
ถือว่าไกดีมากนะครับ
เหนียวดีนะหนึบเลยละ อันนี้มันลื่นว่ะ
ศูนย์เล็งก็
เดี๋ยวลองดูกัน
มีความเล็ก
จะลองเล็ง
ซึ่งผมมองว่ามันยิง
จะลองเล็งตรงกลางเป้านะ
ง่ายกว่านะครับถนัดมือด้วย
ไอ้ตรงกลางระหว่างสองอัน
ก็เดี๋ยวลองชมกันครับ
ไปไหนนัดหนึ่ง
ไปไหนวะ
ไปไหนนัดหนึ่ง
หายไปนัดหนึ่งวะเข้านัดเดียว
เออ หายไปหนึ่งนัด แต่ซ้ายขวาได้แต่ต่ำ
เออ
ขย้ำไกลไง
เออ อันนี้เหมือนจะเข้าแล้วแหละ
ครับระหว่างนี้ก็คือได้พูดคุยเกี่ยวกับ
เหมือนมันจะออกซ้ายว่ะยิงออกซ้ายทั้งคู่เลยว่ะ
ตำแหน่งกระสุนที่มันตกนะครับ
เออศูนย์มันออกซ้าย
ซ้ายด้วยแล้วก็
อาจจะมี
หน่อยว่ะ
แล้วก็เรา
ความกินซ้ายอยู่นิดนึงนะครับ
ต้องตั้งศูนย์ใหม่นิดหน่อยน่าจะไป
อาจจะต้องใช้การเล็งช่วย
ต้องยิงแก้หน่อยละ
แต่ว่ายังไม่ได้ปรับศูนย์นะครับ
หมุนยากต้องลอง ต้องเคาะอะไรด้วย
จริงๆแล้วการปรับศูนย์ใช้ตัว
ตอนหมุนไม่ได้ ตัวหมุนไม่ได้
มันมันมองไม่ออก
ถอดศูนย์นะครับ
ครับ
มีความค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับ ซึ่งอาจจะต้องใช้การเคาะ
เราไม่รู้ไงว่ามันพอมันแน่นแล้วปุ๊บมันขยับตอนไหนไง
จะง่ายกว่านะครับ
อืม
ถ้านิดเดียวมันก็ไปแล้ว ต้องเอาใส่เคาะ
แสงข้างบนมันไม่ค่อย
ครับ อีกหนึ่งปัญหาที่
แต่ถ้าอย่างเงี้ยชัดเลยนะ
ได้พบเจอนะครับ
แต่พอเจออย่างเงี้ยแสงบนมันไม่ส่องให้อะ
ก็เป็นตัวศูนย์ To Go Tritium Fiber Optic นะครับ
มันก็เลยมืดไปเลย
Tritium บวก Fiber Optic ครับ เมื่อ ไม่มีแสงกระทบด้านบนนะครับ ทำให้มันมืดลงนะครับ แต่ถ้าหากเรามีแสงสว่างอยู่ด้านบนนะครับ ก็ จะทำให้
สองนัดสุดท้าย
ตัวทริเทียมนะครับ เรืองแสงได้ ชัดเจนกว่านะครับ
แล้วมายิงมันจะไปซ้าย แล้วลองลองเราลองลองมาเล็งตรงนี้แทน เออเราดูมันจะเข้า ได้แล้วเข้านิดแล้วนะ หน่อย สองเดียวนัดเดียวแล้ว
อ้าวกดไงอ่ะ
แสดงว่าแสดงว่าราคา คือเท่าไหร่วะเก้าร้อยแสดงว่ากล่องเก้าร้อยห้าสิบ
กูก็พอกันเลย
อืม อยู่ที่ปืนด้วย
เออมันหายไปอันหนึ่งว่ะ
อืม
<laughs> ผมเล็งตรงนี้ไง
ไม่ใช่ลงต่ำไปเลยเหรอ
น่าจะ
เนาะเพราะว่านู่นนัดแรกมันมานี่แล้วไง
อืม
น่าจะหลุดไปนี่แหละ
ก็ไม่ได้ยิงเร็วนะแบบกะว่ามองเห็นศูนย์แล้วค่อยยิง
ต่อมานะครับก็
ไหนโชว์ยี่สิบห้าเมตรหน่อยดิ
ระหว่าง ซี แซด กับ Glock นะครับก็อยากลองยิงที่ระยะ
เอาดินี่แหละถูกสนามอ่ะ
ยี่สิบห้า เมตรดูนะครับ
ไม่เข้าแน่นอน
ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับ
ตาไม่เห็นป่ะ
ค่อนข้างไกลนะครับ โดยใช้สติกเกอร์นะครับ เป็น สติกเกอร์เป้าวงกลมนะครับ แปะกันคนละเป้านะครับ
แต่กี่นัดเดี๋ยวใส่เท่ากัน
ซีแซด Glock ครับ
นะครับคนละสามคนละสามนัดยี่สิบห้าเมตรนะครับ
เออ
ซี แซด กับก๊อกนะอุ๊ย
โอ้โหชิบหายไม่โดน
ไม่เห็นหรอก
เฮ้ยมันจะโดนวะ
เข้าวะน่ะ อยู่มุมขวาใช่ปะ
เออน่าจะได้ได้
เฮ้ย ได้อยู่ อยู่ในวงดำใหญ่อะ
โอ้ลงต่ำวะ อ๋อนัดที่สามพี่มันลงกลางวะ
โอ้ ผมยิงไม่ผมยิงไม่โดนแน่นอน หลุดเป้าแน่นอน
นัดที่สามลงกลาง กลางนี่เลย
อืม ตรงกลางระหว่างอันใช่ปะ
เออระหว่างระหว่างสองเป้า
อืม
ครับ เดี๋ยวต่อมาก็เป็นหน้าที่ของ Glock สิบเก้า นะครับ ระยะ ยี่สิบห้า เมตร เช่นเดียวกัน
ยิงไม่โดนแน่นอน
เป้าเท่ากันนะครับ
ยิงนัดแรกเหมือนจะใจเย็นแล้วพอนัดต่อไปเหมือนจะรีบอ่ะ
ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับก็
อืม
ถือว่าได้แลกเปลี่ยนความรู้กัน แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับ ซึ่งระยะ
ทำไมมันต้องสั่นวะ
ยี่สิบห้าเมตรนี้ก็ถือว่าไกลนะครับ
เออ
เกินระยะป้องกันตัวไปแล้วนะครับ แต่ก็ลองดูครับ เป็นการทดสอบประสิทธิภาพของตัวปืนนะครับ
เปลี่ยนขอบอยู่ หายไปไหนวะ
ติดกระตุกไกลวะ
มันจะเข้ากลางไม่มองไม่เห็นวะ
น่าจะหลุด
ขึ้นบน ไอ้นี่ยังมาอยู่ไอ้สองนัดซ้ายขวา
อืม
นัดที่สามตึกมันลงล่างอะดิ
เริ่มเริ่มเร่งตัวเองอะ
เออมันเริ่มเร่งตัวเอง เนี่ยมาอยู่
ได้อยู่
นี่ไง สองนัดนี่นัดนึงอยู่นี่
อืม โอ้
เร่งไง
โอเคโอเค
รีบไปหน่อยไง
ยอมยอมครับยอม ซี แซด ครับวันนี้ <laughs> ยี่สิบห้าเมตรนะครับ อันนี้กล็อกนะครับ สองนัด อีกนัดหนึ่งไปไหนไม่รู้หาย
เออนัดหนึ่งไปไหนวะ
กระตุกไกลครั้งที่สอง
เข้าสองนัดเลยนะ เข้าแดงเลยนะ
เหรอ
เออเข้าแดงเลยนะปุ่มแดงเลยนะมือเดียวนะ
มือเดียวยิงดีซะงั้น โอ
เนี่ย้เข้าแดงนะนัดแรกนะ
ธรรมดา ของ ซี แซด นะครับ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวถ้ายิงรัวๆนะแป๊บเดียวนั่นแหละ
อืม
โอ้เข้าแดงสองนัดเลยนะ
อืม
มาแล้วมาแล้วเริ่มนิ่งแล้ว
เริ่มชิน
เออเริ่มชิน
ไปไหนวะ
ยังไงวะ
ไปไหนวะ
ยิงเป้าไหนนะ
ยิงไอ้เป้า
เป้ากลมดำมันเหรอ
สติกเกอร์อะ
เฮ้ยมันเข้าอยู่มันเข้าข้างล่าง
อ๋อมองไม่เห็น
เข้ากี่นัดอ่ะ
เข้าสองนัด
เข้าสองนัด
ใช่ปะ ไอ อันบนอันนั้นคือยี่สิบห้าเมตร
เออ
เข้าสองนัดนัดที่สามไปไหนอะ
อะไรวะ เอ้ยมันต้องมาแดงแล้ว
สองมือวะ มือเดียวสั่นมือสองมือยังสั่นเลย
พี่ก็ต้องสั่นว่ะมือเดียวยิงสั่นถ้ายิ่งเล็งนานยิ่งสั่น
สั่น ปืนมันหนักอะ
แล้วแต่มันก็เบาของพี่นะ เบากว่า
กูไปจำว่าเล็งฝั่ง สั่นวะ
ไหนไหนนะนัดข่าวมาจากไหนนะ
นัดแรกเมื่อกี้นี่แหละ
เหรอ ติดกระตกไก่ ไก่ก็ไก่ก็เบา
นัดแรกนัดสอง พอถ่ายแล้วรีบยิงอ่ะ
เออ
เอาเอา ตัวนี้
เกี่ยวมันหัก สปริงแม็กมันอ่อนนะ ของพี่มันแข็งกว่านี้วะ อันนี้มันแข็งมันลื่นอ่ะถ้าของนีโออ่ะมันเหนียวเลย จับแบบนุ่มมือด้วย
อืม
ลองสั่งไปดูพี่เคยสั่งอยู่ห้าร้อย แต่ก๊อกมันน่าจะติดสวยกว่าอันนี้มันแข็งอ่ะมันไม่มันไม่เหนียวมืออ่ะแต่ของนีโอเขาจับดีเลยนะแบบนุ่มมือแล้วก็เหนียวด้วยเจอเหงื่อเนี่ยไม่ต้องลื่นเลย
อืม
แต่ต้องยิงยิงเผื่อขวาเลย
อืม
ไหนวะเนี่ย
อุ้ยโอเอ็ก แดงหายไปแล้ว
ไหนวะเนี่ย เฮ้ยมีเอ็กมา ไม่โดนวะ
อ๋อขึ้นบน
ขึ้นบนสามนัด
บนสามนัดนี้
เออ ปืนเคลื่อนเลย
เป้าขวาพี่ตีเข้ากลางยัง
ยังเลย ไม่เข้าเลยเป้าขวาเนี่ย
เอาเป้าขวากันดิ เป้าขวา
เออพอเป็นนี้ก็มา สามนัด
จะไม่กินไม่ได้แล้วจะหมดกล่องแล้ว
เออ
ไม่จะเอาอีกกล่อง
ไม่ห้าสิบนัดทำไมกล่องไม่เตือนเปลือก สามนัด
โอ้เป้ามันสายนี่เองโถ
เออ โดนเป้าอีกแล้ว
โทษไปเรื่อยอะได้ยิงไม่เข้าอะ เฮ้ย โหดจัด ไปแล้วนัดสองสามไปแล้ว
เฮ้ยนัดสองก็ขี้เกียจหน่อยๆ อะไร
แต่นัดแรกเข้ากลางเลย
เฮ้ยทุกรอบเลยนัดแรกเข้าแม่นตลอดอะ
โอ้โหเต็มเต็ม
นี่นัดสองเครียดเลย นัดสองตกขอบ
เอส ซี แซด
นัดสองนี่นัดสามน่าจะอยู่แถวเก้า
ซี แซด เขาโหดจริงวะ ก๊อกยังทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ อ่าเข้าเหมือนกัน
เฮ้ยนัด เฮ้ยร้อยรู้ว่ะ ไม่ได้เหรอ
เริ่มสาย
นัดสามน่าจะเข้ารูเลยเข้าร้อยรูรูไหนสักที่
อ่าก๊อกเราอย่าไปยอมนะครับ อ่ะ โอ้ ก็ไม่ธรรมดานะครับ
เหมือนมันจะร้อยรูอยู่นะ
ร้อยรูเนี่ยใช่ไหม
เออร้อยรูอยู่
นี่ก็นี่เลยนี่ไม่รู้
เฮ้ยลมพัดพอดี
เฮ้ย ลมพัดพอดี
ลมพัดพอดี
เขาบอกลมพัดพอดีครับ ไม่ยอมไม่ยอม
จริงๆไม่ต้องมานี่แล้วเนี่ยพอลมพัดมางี้มันก็เลย
โอ้โห
มานี่
นี่นะครับ กล็อกนะครับ ซี แซด นะครับ ซี แซด จะเข้าแบบ กลาง X เลยอะ Z มีสิบสี่นะครับ จะเข้าไหมเนาะสามนัดเนาะ
ไอ้สามนัดนี่ต้อง X เลยนะเนี่ย
โอ้โห
ใกล้ขนาดนี้ต้อง X เลยแหละ
อันนี้
ได้ดีนัดแรกเดียวอะ
อันนี้ไม่ได้
เฮ้ยนั่นไงแท่นเขาก็มีให้พลาดอ่ะ
อ๋อ เอาเราต้องเอาแบบมือมนุษย์ยิงได้ดีที่สุด นี่แหละ อ่ะ ห้าเมตรครับ สามนัด กับพี่ชาย
ไม่ใช่กลุ่มกระสุนแย่กว่ายิงสิบเมตรถึงแค่ห้าเมตร
เริ่มจากเป้าซ้าย ซ้ายกลาง เล็งไงวะเนี่ย
กระสุนตรงอะ
ขอพิงนะครับ <laughs> เอาพุงพิง สั่นจังเลย
ไปแล้วนะ
เฮ้ยมันเข้าได้ไงอะ
เข้านัดเดียวเอง
เราก็โทษอะไรไปเรื่อยนะครับ เราเดินทางไกลเหนื่อย
เฮ้ยมันไม่เข้านัดเดียวเอง
ครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ยิงจบก็มีส่งข้อความ หากันนะครับ มีขิงกันเล็กน้อยนะครับ ว่ายิงเข้า X นะ โอเคครับ ต้องยอม ซี แซด เขาครับ ของเขาดีจริง แม่นยำครับ ทั้งไกล แล้วก็ศูนย์เล็งนะครับ ไกลคือนุ่มมาก smooth มากเลยครับ อันนี้ก็เป็นของ CZp10c นะครับ ไม่หยุดครับ ขิงกันต่อนะครับ ขนาดนอนน้อยนะเนี่ย ก็เป็น มิตรภาพกันนะครับ พี่ชายน้องชายนะครับ ที่มีความชื่นชอบอาวุธปืนด้วยกัน สำหรับวันนี้ก็คงมีประมาณเท่านี้นะครับ หากมีคำพูดใดไม่สุภาพก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไป สำหรับวันนี้ช่อง Makguner ก็ขอขอบพระคุณครับ ที่รับชมกัน สวัสดีครับ
ณ สนามภูมิไพลิน ศูนย์ทรูโก
ไม่มีสปริง ก๊อกเจนสามเจนสี่
อืม